จอมทัพพิทักษ์แผ่นดินภาคพิสดารได้ณ บัดนี้
นะ นี่ นี่นะ ตาย ถ้าท่านพลาดเช่นนี้ข้าจะกลับมาทวงหนี้แค้นจากเจ้าแน่
มาสิ
ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
มาได้ทุกเมื่อเลยท่านแม่ทัพข้าน่ะพร้อมเสมอ
หายเหนื่อยก่อนเถอะข้าจะเตรียมงานฉลองสุดยิ่งใหญ่เพื่อท่านโดยเฉพาะเอง
แต่คน งั้นข้ารบกวนเจ้าหน่อยก็แล้วกันข้าขอตัวไปพักก่อนละ ไปละ
เฮ้ย นี่ท่านหยางฉินฮุยเจ้าเมืองของข้าออกไปรบกับขุนพลนักคุยมานานแรมปีแล้วท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะ ข้าเป็นห่วงจังเลย ขอให้ในท่านจงเจริญชัยโยชัยโย
ได้ครื้นเครงยิ่งนัก คุ้มค่ากับการที่ข้าต้องไปรบมานานแรมปี งานเลี้ยงฉลองชัยมันต้องให้ได้แบบนี้สิ เจ้าจัดงานได้ถูกใจข้าจริงๆเลย
คงไม่ได้ให้กันง่ายๆสินะ แลกกับอะไรท่านก็ว่ามาเถอะ
ท่านเข้าใจถูกแล้ว
ข้าเก่ง
แต่ข้าไม่ขออะไรท่านมากมายหรอกข้าขอเพียงแค่ ท่านงักคุยยอมให้นายท่านของข้า นำทัพผ่านเมืองของท่านเพื่อเปิดทางไปสู่เมืองหลวงที่อยู่ถัดไปเท่านั้นเองเล็กน้อยน่า
ข้าของต้อง
ติดตามรับใช้รวมถึงให้ข้าตอบแทนอย่างงามกับข้า
แกบังอาจใช้วิธีสกปรกกับข้า
ไปไม่ได้
สงครามนะไม่มีคำว่าใสสะอาดหรือสกปรกหรอกนะ มีแต่ผู้ชนะกับผู้แพ้เท่านั้นแหละ จงตื่นเถิดพวกของข้าประชาชน เราทุกคนต้องร่วมใจ
ในตอนนี้
อย่าทิ้งไว้ ทรราช พาอัปรี แผ่นดินนี้อย่ายอมให้ ใครทำลาย อย่าทิ้ง